แต่ไม่ปอกยากมะพร้าวอะ
งานใครแต่พ่อทำ
เออ
งานเราแต่พ่อทำ
นี่เป็นไง เป็นไง เป็นไง ง่ายไหมล่ะ อุปกรณ์ปอกมะพร้าวโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย นี่ค่ะทุกคนสาวๆนั่งดูนะคะ
งานเราแต่พ่อทำ
อันนี้ไม่ใช่งานลูกนะ งานพ่อแล้วตอนนี้ ลูกสาวเยอะค่ะ ลูกสาวเฮียนิดกับลูกสาวเฮียสำอางเยอะ <laughs> นี่คือเฮียสำอางนะคะ สวนมะพร้าว
นั่งมาทีนี้เธอค่ะ
ไฟ ไฟดับ
เฮียเคยปอกไหมมะพร้าวอ่ะ
ฮะ
ถามเฮียนิดเคยปอกไหม
ปอกมาไม่รู้เท่าไหร่
ปอกจนชินแล้วใช่ไหม
ตอนเด็กๆแม่ให้ปอกแกง
อ๋อ ทำเองหมดเลย
ปอกเองขูดเอง
<laughs> ปอกเองขูดเอง <laughs> แล้วก็แกงเองด้วย
แกงเองนะ
<laughs> เดี๋ยวนี้ทำเองหมดทุกอย่างเลย
แกง
พ่อครัว อ๋อ ถ้าเพื่อนมาก็บอกว่ามาเอามะพร้าวก่อน รอก่อนนะจ๊ะ บอกงี้
บอกไปแล้วเย็นๆก็ได้ เออ กูก็ไม่ติดเลย คิดถึงนอนสักคืน
ลงตั้งแต่โรงเรียนประจำเหรอ
ใช่
เออ นั่นแหละ
เจ้าของสวนนี่รู้สึกว่าจะคล่องแคล่วเหลือเกิน ไม่มีมะพร้าวน้ำหอมเลย ไม่คิดถึง ไม่ได้มาหาสักที เดี๋ยวนี้ทำไมมันไม่มีอ่ะพี่สมัง
ขายหมด
ไม่ขาย มันไม่มีจะขาย
โอ้
ออกไม่ทัน
มันแล้งหรือว่ายังไงอ่ะ
เออ ไอ้ตัวอะไรเขาเรียกมันอะไร โยโย่เยอะอะไรเขาว่า
อ๋อเหรอ
มันไม่ค่อยออก
มันออกมาแล้วมันไอ้หมัน
มันไม่ค่อยได้ผลผลิตใช่ไหม
มันออกมาแล้วมันลูกคุยแหลมๆเงี้ยหมดไง
อ๋อ มันเสีย
เนี่ย
ออกมาแล้วเป็นอย่างนี้หมด
เป็นแบบนี้หมด
กลายพันธุ์
เออ
เออ มันเสียหมดเลย
แต่ก็ไม่ได้รู้ว่ามันเป็นอะไรเนาะ
มันร้อนจัดออกมาแล้วดอกมันไหม้อะ
มันร้อนเลย
มันร้อน
ร้อนตูดแหลมเลย
แสดงว่าอากาศ เป็นที่อากาศ
ก็มีแต่คนเนี่ยร้อนตูดไม่แหลม
นี่ได้กินน้ำมะพร้าวด้วย
มันหวานมันหอมไม่รู้นะ
อ่ะ ลองชิมสิ
ชิมสิเป็นไง
เออ เขากินเนื้อ เดี๋ยว
เดี๋ยวรอแป๊บ
หาหลอดให้
เดี๋ยวให้ลุงหาหลอดให้
หวานมากเลยอ่ะ
สดๆจากสวนเลยนะคะ
อร่อยดีมีประโยชน์
เนื้อก็กินได้สดๆเนี่ยกินไป
ว้าว รอ
วันนี้มาถึงสวนนะคะ
รอหลอดก่อน
ไม่ได้มาสวนนานแล้ว สวนพี่สำอาง
นุ่ม
ขาวอ่อนกินอร่อย
รอรอหลอด
<coughs>
ว้าว
ขาวแก่ก็เฉาะ <coughs> ล้างหน้า อันนี้หลอดเดียวก็ได้แบ่งกันได้เป็นไรล่ะ
เอาหรือเปล่ามีอีก ลองชิมนี่นะเป็นไงหวานไหมมันอยู่ข้างใน
อ่ะลองชิมดูสิ
เออ
เอาเลือกลูกอร่อยให้อีกลูกดิ
อ่ะชิมซิหวานไหม
ช้อนขูดนะหรือไม่มีช้อนเดี๋ยวหาแถวนี้ก็ได้
อร่อย
เป็นไง โอเคไหม
เดี๋ยวเขาผ่าไอ้นั่นได้
มะพร้าวสดๆน้ำสดชื่น
อร่อย
น้ำเป็นไงไม่รู้คงไม่หวานเอานิดปันเป็นไหมทั้งทลายเนี่ย
หลานบอกว่าหวานโอ้โหทลายนี้เบ้อเร่อเลย
เป็น อะไรเดี๋ยวจัดการให้
อันนี้มันอ่อนหรือแก่พี่สำอาง
เนี่ย อันดูล่ะ
อ๋อเท่ากันนั่นเหรอ
เนี่ยทลายเดียวกัน
โอ
ทลายเดียวกัน้ รู้สึกว่า
โอ้อย่างนี้ขโมยกลับบ้านเลย
กำลังดี
เอาดิหยิบเลย
ขโมยกลับบ้านเลย
เขาให้ไปแล้วทลายหนึ่ง
ไม่เป็นไรอันนู้นแก่หน่อยอันนี้อ่อนหน่อย
อ๋อเหรอ อ๋อนู้นแก่หน่อย
อะไรเนี่ยแหละปันให้เข้าไป
ครับผมเดี๋ยวจัดการเอง
อร่อยใส่หัวน่าดูเลย แล้วค่อยไปขูดที่บ้านก็ได้นะ
เอาละเอาลูกเดียวข้าวแค่ลูกเดียวพอเหรอ
เด็กๆจะขูดที่นี่
แค่ฝึกทำ
ไอ้สัก
ลูกเดียวแค่ทำขนม
สองลูกก็ได้
สองลูก
เอาไว้
เขาคั้นเอาน้ำฝึกทำพอจริงๆอ่ะ
เนี่ย
เอายังกล่อง
เนี่ยเยอะแยะไปอยู่ให้เขามาขึ้นมะพร้าวแก่
ว่าน้ำเปรี้ยว
มะพร้าวน้ำหอมเราไม่มี
อัน มะพร้าวนี่ก็คือเป็นมะพร้าวธรรมดาใช่ไหมพี่สำอาง
ใช่
อ๋อ แต่มันไม่ใช่มะพร้าวน้ำหอม
ไม่ใช่มะพร้าวน้ำหอมไม่ใช่ไม่ใช่เป็นมะพร้าวแกง
มะพร้าวน้ำหอมพี่สำอางบอกว่าไม่มีนะคะ
จะสูงแล้วมันก็ลูกเล็กนะ
เวลามันออกมาแล้วรู้สึกมันจะแล้ง มันแล้งแล้วลูกมันก็ไม่สวย
นี่นะถ้าไม่พอบอกเขาปั่นให้
แต่ที่เราเห็นนี่ก็คือเป็นมะพร้าวธรรมดา
โอเค เอามาเถอะ เดี๋ยวนั่งเล่นพักหนึ่งเดี๋ยวไปจะบอก
จะขูดเลยเปล่าเอาจ่ายลงมาให้
เดี๋ยวให้ลุงไปเอากระต่ายขูดมะพร้าวมาให้ แล้วก็ขูดกลับบ้านเลยนะจ๊ะ
แล้วกระมังอ่ะต้องยืมกระมังเขาแล้วเดี๋ยวใส่ถุง
ไม่เราใส่ถุงไปคั้นที่บ้านได้ไหม
ต้อง ได้ก็ต้องใส่ต้องขูดใส่กระมังก่อนเวลาขูดเนี่ยมันถ้าใส่นั่นมัน
ไม่อ๋อใส่ถุง เวลาขูดอ๋ออ๋อเออ
เอาไปคั้นที่บ้านแหละ
ถ้าใส่ถุงมันจะกระจายมันจะขูดไม่ลง
อ๋อใช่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 